กินหมากฝรั่งดีกว่าเอออ้าวแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ครับก็อยู่กับผม กู้ค่ะเมื่อกี้หาวนะเดี๋ยวแล้วครับผม ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาเออ เราก็จะมาอยู่ในเมืองอันนี้นะครับทุกคนเนี่ย ก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับ มาเริ่มกันเลย ภารกิจก็ง่ายๆนะเพราะว่าเนี่ย หนึ่งหมื่นเลยนะเด้อหนึ่งหมื่นเลยนะเฮ้ย ถามว่าเฮ้ยเออแอบซื้อมาเหรอไม่ใช่ซื้อครับซื้อมาประมาณแบบ สิบครั้งนะสิบครั้งโหเยอะมาก แต่เงินนะครับซื้อสิบครั้งนะจำเอาไว้ส่วนหนึ่งหมื่นนะครับหาเองนะจ๊ะ โอเค ถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าขี้โม้เปล่าไม่ได้ขี้โม้ฮะอืมกลับมาเรื่องของเรากันต่อครับ เราก็จะมาสร้างรถตู้นะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ากดกดไปสร้างไปสร้างไปสร้างไปเย่ ต้องใช้เลเวลถึงห้าสิบหกเลยนะทุกคนพันสี่พันสี่พันสี่ ราคามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ สองพันสามสองพันสาม สองพันสามเยอะมาก แต่ก็สู้กุ้มอะไม่ได้หรอก เฮ้ยว้าว เท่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  ตรงนี้ได้ปะเนี่ย เพชรตั้งหนึ่งร้อยเลยนะครับทุกคนเพราะผมเปิดกล่องนะ นี่นี่นี่ ต้องใช้ฝึกกีตาร์ลองฝึกกีตาร์ อืม อุ้ยกีตาร์กีตาร์ไฟฟ้าเลยเหรอเนี่ยอีกสองอันอีกสองอัน เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ย กีตาร์เดี๋ยวก่อนโฆษณามา เฮ้ยกีตาร์อะไรอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคโอเค ถึงเลเวลสี่สิบโอ้ เฮ้ยมี surfboard ด้วยว้าว surfboard หรือเปล่าทุกคน น่าจะใช่นะ อ๋อต่อไปก็สร้างกำแพงสร้างทีวี ไหน เฮ้ยทุกคนเราได้แล้ว เฮ้ยเอ็มมองอยู่นะนี่ เฮ้ยเจ๋ง โอเคทุกคน โอ้ยสุดยอดเราได้ปลดล็อกตัวละครมาอีกหนึ่งตัวละครนะ นี่คือตัวละครนี้ อืมบ้านต่อไปนะครับนั่นคือบ้านของเบนเนาะบ้านของเบนนี่อันนี้คือบ้านของน้องเหมียวนะผมจำชื่อไม่ได้ เฮ้ย ของเยอะใช้ได้ อ่ะเริ่มแรกก็สร้างบ้านเลยจ้า อืม อ่าโอ้โห มีเปียงเชือกด้วยถ้าเกิดว่าเกมนี้นะครับอุ้ยจะภาษีละไม่น่ารอด อ่ะแต่ก็รอดอยู่เพราะว่าเราใช้เพชร แต่เรื่องบ้านไหนเป็นแบบนั้น อ่า มีบันไดแล้วนะจ๊ะ ใส่นี้ด้วย เก้าอี้เก้าอี้เอาไว้นั่งเล่น โอเค แต่ว่าหาเงิน มา เฮ้ยเจ้าโจร เฮ้ยมุมมองเปลี่ยนไปทุกคน อ่า นี่คือมาของเขานะจ๊ะ ปี้ ปี้วี อืม เสียเงินไปเป็น ไปเป็นเก้าพันแล้ว อืม เฮ้ยเมืองโคตรเป็นธรรมชาติเลยทุกคน โอ้โห เมืองสมจริง มุมมองไปปกติแล้ว โอเค stop ทุกคนนี่ผมชอบเล่นแบบเนี้ย นี่เออ มึงนี้น่าเข้าดีฮะเข้าไปเลยดีกว่า มาแล้ว อือเจ้าโจรฉันมาแล้ว อุ้ยอ่ะ โอเคโอเค อืม เออเออวิ น้ำลาวาเมืองนี้จะโหดไปไหนจ๊ะ วิธีฝีมือขั้นเทพ โอ้โหเวียนหัวไหมเพื่อน อ่า อืมเออเกือบตกน้ำ โชว์ฝีมือ วิ่งโคตรเร็วอ่ะเจ้าโจรอ่ะอ่า อืม โอ้ นี่ไงถ้ำ ถ้ำที่โจรอยู่ มาเข้าไปกันเลย What มันเป็นแบบนี้เหรอ ถ้ำ เขาเรียกว่าถ้ำ โอ้โห โจรนี่รวยมากโอเค Stop ลดเสียงแบบเอ้ยโอ้โห แมว ถึงเวลาแล้วสินะเจ้าโจร นี่ นี่แน่ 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 นี่แน่ตีรัวๆเลยอือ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  อือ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 เกือบสองดาว ครั้งหน้านะ เดี๋ยวจะกดให้ยับเลย อืมอืม เคอืมเออเออ โดนรถชนตาย โอเค อืมอืมอืมเฮ้ยกระโดดข้าม โดด อืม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  ก็คือแบบ แบบนี้อุ้ยอะ ไปเชิญอุปสรรคจนเวียนหัว หัวแตกทุกคนหัวแตกหัวแตก อืม เกมนี้ชอบมาก ชอบกว่า พี ซี เอ็ม ดี เลยก็น่า ก็น่าจะ อืม เออ อืม โอเค รับนี่ไป เออ เอ้า อืม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเปิดกล้องนะครับทุกคน คลิปหน้าจะเปิดกล้องสักวันนะสักวัน ว้า นี่ ไม่รู้จักกุมภาสายเกมหรือไง อ๋อ เอ้ย ไปแล้วอืออย่าอือเอือ โอเค ไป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 อียาโอ้ แล้วก็นำเงินพวกนี้ไปสร้างบ้านอ่ะสร้างเก้าอี้ก่อนละกัน โอเค อันต่อไป นี่ภาษีภาษีโอ้โห แพงอ่ะ อ๋อ อันนี้ให้ถึงเลเวลห้าหกนะทุกคนลืมบอก อย่าบอกนะ เงินหมดแล้ว จากหนึ่งหมื่นกลายเป็นอันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย